สวัสดีครับ ผมธนชัยแสงพูดนะครับ จากเพจ ที ซี อาร์ ซี Thailand นะครับ วันนี้จะมาทำรีวิวเกี่ยวกับการใช้งานรถบังคับวิทยุนะครับในระบบ อาร์ ซี หรือว่า Radio Control นะครับของ อ งานของอคุณแบงค์ Infinity Toy นะครับคันนี้เป็นของคุณแบงค์เขา นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถนะครับ ตัวรถเป็น รถสั่งสร้างจาก ช่างที่ประเทศจีนนะครับ ตามสเปคและตามสเกลที่ต้องการเสร็จแล้วเนี่ยเอามาวางระบบที่ที่ร้านก็คือที่ร้านของผมเองนะครับ ก็จะมีระบบปั๊มวาล์ว นะครับที่ที่วางลงไปชุดไฟทั้งหมดนะครับ การควบคุมด้วยรีโมทคอนโทรลทั้งหมดนะครับ ชุดไฟทั้งหมด นะครับ กระบอกที่ใช้เป็นใช้กระบอกสองร้อยบาท นะครับ รับแรงดันได้เต็มที่นะครับ คือ ระบบไฮดรอลิกทั้งหมดเนี่ยชุดไฟทั้งหมดเนี่ย ตามสเปคของทางร้านนะครับสำหรับคันนี้ตัวนี้นะครับ รีวิวเสร็จก็เดี๋ยวจะ ลงกล่อง นะครับ เพื่อขนส่ง นะครับ อ่ะวันนี้นะครับ จะมาดูมาดูการใช้งานนะครับ ก็เริ่มต้นการใช้งานก็คือแบตเตอรี่ นะครับ เป็นส่วนสำคัญนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ของรีโมท นะครับ ก็จะเป็นแบตเตอรี่ แปด ซี นะครับ สองพันสองร้อย มิลลิแอมป์นะครับ สเปคอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง โวลต์นะครับ อ่าเราก็เสียบปลั๊กเข้าไปนะครับ สีแดงอยู่ด้านบน นะครับ ปลั๊กอิน เสียบเข้าไปแล้วเนี่ย เปิดรีโมท standby นะครับ เช็ค stick เช็ค stick ทั้งหมด สวิตช์ นะครับ เช็คแล้วก็ เปิดรีโมทได้ทันทีนะครับ หลังจากนั้นเอาแบตเตอรี่เนี่ยเสียบเข้าไปที่ปลั๊กของตัวรถนะครับ มาดู นะครับ ระบบของการทำงานของตัวรถเนี่ย เมื่อเสียบปลั๊กเข้าไปแล้วเนี่ย จะมีสวิตช์สวิตช์เป็นตัว ตัด speed นะครับ ตัดกระแสไฟใน speed ของ speed หนึ่งศูนย์ บี แอล หกสิบ ซึ่งเป็นตัวหลักของการจ่ายกระแสไฟใน receive นะครับ คือตั้งค่าไว้อยู่ที่ หก โวลต์นะครับ ให้จ่าย ยู บี อี ซี เข้าเลี้ยงระบบ เข้าเลี้ยง ตัวรับสัญญาณใน receive ทั้งหมดนะครับ เราใส่เข้าไปเสร็จแล้วเนี่ย เสียบปลั๊กนะครับ ปลั๊กที่ใช้เป็นปลั๊ก จี เอ็กซ์ หกสิบ นะครับอ่ะกดสวิตช์นี่ standby ตัวที่สอง ปิดฝานะครับ มาดูรีโมทก่อนนะครับ รีโมทการทำงานก็ หนึ่ง สอง หนึ่ง คือบุ้งกี่นะครับสองคือคือตัวบุมนะครับ ตัวบุม นะครับเสียงเซอร์โวทำงานนะครับชัดเจนตัวที่สามก็คือ L L คือตัวสี่นะครับตัวนี้คือตัว arm นะครับตัวนี้ควบคุมปั๊มนะครับสำหรับคันนี้คันนี้นะครับ การตั้งปั๊มไฮดรอลิกอยู่ที่ สิบเอ็ดนาฬิกาครับนะครับอยู่ขีดที่สาม หนึ่งขีด สองขีด สามขีดเนี่ยขีดที่สามนะครับนะครับประมาณนี้นะครับนะครับด้านหลังด้านหลังจะเป็นตัวควบคุมการเดินนะครับของปกติของรีโมท เอ ที เก้า นะครับด้านหลังซ้ายก็ซ้ายขวาก็ขวานะครับเดินหน้าก็คือเดินหน้าเลยนะครับ ตัว L นะครับ channel ที่สี่คือ L นะครับเราคันนี้ไม่มีชุดเสียงไปนะครับลูกค้าไม่ต้องการชุดเสียงให้ให้ทำไปเป็น standard นะครับส่วนชุดไฟส่องสว่างนะครับอ่าลองดูนะครับนะครับอันนี้จะเป็นไฟบูมนะครับแล้วก็ไฟบันไดขึ้นนะครับจะแยกเปิดได้นะครับมีไฟหัวเก๋งก็จะแยกเปิดได้ถ้ากดซ้ำไปอีกทีเนี่ยก็จะแดงทั้งหมดแล้วก็จะเป็นไฟ step นะครับเรียกสิบล้อนะครับนะครับเลือกเปิดได้นะครับเร็วได้ช้าได้นะครับแล้วแต่ลูกค้าจะเลือกนะครับเรื่องกำลังไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องระบบภายในทั้งหมดเนี่ยจะไม่มีการรั่วซึมนะครับสายไฮดรอลิกไม่แตกนะครับไม่มีการแตกนะครับสำหรับระบบที่ผมวางลงไปนะครับ นะครับ ก็ถือว่า คุ้มค่า กับราคา นะครับกับกับเงินที่เสียไปนะครับเพราะว่า ตอนนี้ รถได้เข้ามาสองวันเนี่ยก็มีการตรวจเช็คนะครับ ล้าง ชุดเฟืองมอเตอร์เกียร์เอวนะครับเปลี่ยนเบรกมอเตอร์เกียร์เอวไปนะครับเป็นตัวลูกใหม่ให้นะครับแล้วก็วางสวิตช์ คอม speed ตัวเอวเพื่อป้องกันการตัดนะครับป้องกันการตัดของกระแสไฟ นะครับหมายถึงว่าเมื่อมีการหมุนเอวเอง นะครับลักษณะที่เหมือนเหมือนเหมือนรถมันโยกโดยการใช้มือหมุนอย่างเงี้ยหรือว่าจู่ๆแล้วจังหวะที่รถเอียงไม่ไม่ได้จ่ายกระแสไฟเข้าไปเนี่ยรถเอียงอย่างเงี้ย คือมันหมุนเองเงี้ย อ่ามันจะทำให้กระแสไฟที่ถูกอ่าปั่นขึ้นผ่านวัลเลทเนี่ยตีกลับไปที่ speed นะครับทำให้ speed เนี่ยหลุดการตั้งค่านะครับของการตั้งค่า ติดเบรก นะครับฉะนั้นต้องมีการเซตการ์ดเซตเข้าไปเพื่อไม่ให้การ อ่า speed เนี่ย ลบการตั้งค่าของการติดเบรกเข้าไปนะครับสาเหตุหลักๆที่ว่าเล่นแล้วต้องโยกซ้ำอีกทีนึงเอวถึงจะหมุนนะครับ นะครับ นะฮะอันนี้อันนี้ผมปิดสวิตช์นะครับลองลองดู อันนี้ผมปิดสวิตช์อยู่นะครับผมผม off สวิตช์อยู่แล้วลองหมุนนะครับ เอวมันจะไม่ไม่ค่อยมีแรง คือมันจะดูดไฟแค่แค่ใน receive ออกมาเลี้ยงแต่เมื่อเรากดสวิตช์แล้วเนี่ย เอว นะครับ มันก็จะทำงานเป็นปกติ นะครับ ก็เท่าที่ทำรถมาเนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นก็ส่วนใหญ่ก็จะเกิดจากการเอามือไปหมุนเองหรือว่าในจังหวะที่เอารถเนี่ยเคลื่อนย้ายนะครับขึ้นรถกระบะหรือรถบรรทุกเนี่ยแล้วมีการไหลของ เอวนะครับมอเตอร์เกียร์เอวไหลเองในลักษณะเหมือนเรายุ speed อะไรเงี้ยเรายุเอวเนี่ย โดยที่เราไม่ได้จ่ายไฟเข้าไป นะครับก็จะมีการ หลุดเบรกนะครับก็กลับไปเป็นเป็นการตั้งค่าของ speed จากโรงงานมาก็คือจะไม่ติดจะติดเบรกนะครับอ่าฉะนั้นเมื่อเกิดปัญหาแล้ว แบบนี้นะฮะให้ติดต่อทางร้านนะครับ หาวิธีแก้ไขนะครับให้สอบถาม อาการแล้วก็บางทีอาจจะมีการสอนให้เซตการ์ดเซตเองนะครับโดยจะไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ ส่วนรถคันนี้เนี่ย ปัญหาไม่ไม่มี สองปีนี่ไม่ไม่เกิดปัญหาที่ที่ที่เจอมาคือสองปีเต็มๆเลยเนี่ยคือไม่ไม่ไม่เกิดปัญหาใดๆเลย นะครับ มีก็จะเปลี่ยนลูกกี่ใหม่หนึ่งลูกแค่นั้นเองนะครับซึ่ง จะแถมไปกับตัวรถนะครับเดี๋ยวเตรียมเดินทางนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ